ต้มส้มหัวปลาแซลมอนน้ำปลาร้ายั่วๆผักกาดอยู่ข้างล่างนะคะ แบบต้มส้มเนาะน้ำปลาร้า ผักสดตักข้าว มากินข้าวเด้อ ทั้งพริกสดใส่พริกผงนะคะยั่วๆตามมักเจ้าของพี่น้องค่ะ นี่อาหารของลูกต้มรอนะคะ ลูกสาวไปโรงพยาบาล พาเจ้าตัวเล็กกันกลับมาจะได้หิว ต้มจืดไว้รอแล้วจ้าของอีแม่ต้มปลา อืมพี่น้องเอ๋ยต้มปลาใส่ผักติ้ว ได้อยู่เด้อ ตักข้าวถ้วยหนึ่ง หัวปลา ใส่ผักกาด อืมแค่ใส่น้ำแล้วก็ปิดเลยนะเนี่ย เปื่อยพุดเด้ ผักกาดน้อยผักกาดน้อย อืมอ่ะลุยเด้อ <laughs> ได้อย่างกินกัน อืม เจ้าตัวเล็กไข้ไม่ลด หมอให้ยาแล้วว่างั้น แล้วรอเช็ครอดูรอให้ฉี่รอเช็คข้างในเนาะ กัน เลยถามลูกกินข้าวเปล่า เผื่อมาแล้วเหนื่อยกัน อืม ส่วนน้ำปลาร้า ต้มจืดไว้ให้ แต่อีเมลมากินหนังซิ พี่น้องของ <laughs> หัวปลาแซลมอน อืม คงอีกนานนะคะ ไม่รอลูกกินก่อน มาเด้อกินข้าวเด้อต้มส้มหัวปลาใส่ผักนะคะใส่ผักติ้วส้มๆอืมอันนี้ ดอกผักป่าที่นี่นะมันเหมือนจะเหมือนผักดอกเหลืองแต่ไม่ใช่นะคะอีกพันหนึ่งนะยายจ๋าหวานแล้วมันเป็นเบี้ยเล็กๆเอามากินเนี่ยขมเหมือน ผักกาดหินบ้านเฮานะ อืม อืมผักติ้วส้มย้อนเด้อพี่น้องบ่ต้องใส่มะขามทำอะไรกิน <laughs> น้องพัด ต้มส้มหัวปลานะ อืม อืมส้มแซ่บ น้องผัดผักติ้วผักติ้วส้มแซ่บ อันนี้ใส่ผักติ้วแบบตัดมาหลายๆเลยใส่เปื่อย บ่ต้องใส่มะขามเลย คิดฮอดไอ้ใบส้มกบบ้านเฮาต้มปลา อืม อืมเข้าทาอืมส้มอมลม เนาะมะขามขันสีส้มหวานมา มาทัศยาพาไปกินอาหารไทยอร่อยๆเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะฮะ นู่นนะกรกฎาคม จะเป็นกลางๆท้ายๆบอเพราะว่าฝรั่งไปวันที่สิบเก้าเนาะ หรือยังไงมาดูกันอีกทีนะคะ ไปเมืองไทยนี่เรือพ่วงขโยงอะมะ ลูกหลาน เนี่ยไปดูแบบบังกะโลอยู่นี่ก่อนนะ ได้เข้าไปทำอะไรกินกันจิตเอออะไร เขาเรียกว่ากิจกรรม ร่วมกันได้สะดวกเนาะ เห็นหลายคนแนะนำนะคะไปเที่ยว ไปเที่ยวบังกะโลเรามีเด็กมีสระน้ำด้วย แถว จอมเทียนใครรู้มีบังกะโลแบบมีสระน้ำเด็กๆเล่นได้ข้างใน เนาะ เผื่อด้วยนะคะ อืมมีแห่ง ได้กินน้องพัด อยู่เมืองไทยสบายไม่ต้องทำ อืม อยู่นี่กระโบอดดอกพี่น้องเอ้ยอืม อืม ยอดผักติ้วเปรี้ยวดีแท้ ใส่เยอะๆใส่ต้มรสชาติอร่อยเลย อืม ใช่ไหมมันคิดอยู่ยังไม่เคยนะเห็นหลายคนแนะนำ เพราะไปครอบครัวบางทียายจ๋าไปเอาจริงๆนะไปอยู่โรงแรมนี่เปิดเจ็ดแปดห้องนะ เห็น มีคนแนะนำเพราะบังกะโลอย่างนึง เราก็หายห่วงมันอยู่ในเขตเราแล้วเด็กด้วยมีเด็กด้วยรอบนี้นะคะ นะมียาดามีฝรั่งน้อย แล้วเราไปทำกินกันเองเนาะ ตั้งบาร์บีคิวทำกินกันเองอย่างเงี้ยอืม ทำกิจกรรม อืม ลองดูเนาะเปลี่ยนสไตล์ อืมอยากกินไข่มดแดง แม่ซื้อไว้ให้แล้วกิโลนึงเข้าตู้แข็งไว้ให้ละ กลับไปไปลื้อกินตุ๊กแข็งนะคะ <laughs> อยู่เมืองนอกก็กินอาหารตุ๊กแข็งกลับบ้านก็ไปกินไข่มดแดงตุ๊กแข็งไงพี่น้อง น้องนายไม่สบายไข้ขึ้นสูง หมอบอกรอดูอาการให้ยาแล้ว ไข้แรงครั้งแรกได้เข้าโรงพยาบาลเลย อืมสดน้ำปลาร้ามีแหง เฮ็ดกินยายจ๋านี่เน้นเลยนะ ปลาร้านัวนัว <laughs> นัดโยนใส่แล้วก็เอาขึ้นเลยนะ ปิดไฟเลยนะ เปื่อยซะนะผักกาดน้อย คุณยายบอกซื้อไข่มดแดงกิโลเจ็ดร้อยว่าก็ใส่ตู้ไว้ให้ เพราะเราไปกรกฎาไม่มีแล้วเนาะ แต่เอาจริงสั่งทุกปี <laughs> ถ้าได้กลับอะนะ อืม วันนี้วันพระ แพงมาก อืม บอกน้องสาว อุ้ย อืม งัดหัวปลาแหง น้ำปลาเฮีย น้องชายหลานชาย เดินมา น้องสาวทอด คั่วไข่มดแดง อืม อาหารคนจนมาซ้ำเป็นว่าแต่ก่อนเนาะถ้าพูดเปรียบเทียบแต่ก่อนเขาบ่ได้ซื้อได้ขายได้สุหากินเองมาละ อันน้องสายผ่านมา เย้เฮ็ดหยังกิน โอ้ยคั่วไข่มดแดงใส่ไข่ว่าติอาหารคนจนว่าซานโอ้เจ้าว่าเด้อคนจนเขากินไข่เจียวหมูสับเขาบ่มากินไข่เจียวไข่มดแดงดอกเด้อว่าไข่มดแดงก็กิโลเจ็ดร้อยพุ่นนะเออเดี๋ยวนี้แม่นเพราะหาหาสุธรรมชาติกินบ่มีคือแต่ก่อนแล้วเด้ อืม เมื่อก่อนเขาเข้าป่าเข้าเขา สอยกินเองได้อะบ่ เดี๋ยวนี้เขาข้อต้นไม้ก็สิบ่เหลือแล้วเด้ <laughs> อืมต้องทางล่างนี่ได้เพิ่นมาสุไปขาย เนาะ แมนคักวิกฤตเปลี่ยนอาหารธรรมชาติกลายเป็นของแพงว่าติ อาหารเรากินมาแต่น้อยแต่นี่